สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่อง ป้าท้ายบ้านนะคะ เอฟ ซี จ๋าไป วันนี้ ไปดูบรรยากาศรอบๆองค์ปู่ฝนตกเนาะ ไปนะคะ เอฟ ซี เราจะไปด้านนี้ นี่ รอบๆองค์ปู่ ฝนตก ไปสวัสดีนะคะไปเรา โอ้นี่นะคะกล้วยไม้สวยมาก นี่นะคะดอก นี่นะคะอยู่หน้าลานองค์ปู่นะ สวยนะคะพี่สวยสวยสวยแล้วเราจะมาส่องกลับกันอย่างนี้ดีกว่านะ สวยมากเลยนะคะ ไป บริเวณรอบองค์ปู่ นี่นะคะสิ อ้อยก็ขึ้นสูงแล้วนะคะสิเนาะ นี่นะคะหลังฝนตก ไม่ใช่หลังฝนตกนะฝนก็ยังตกอยู่นะคะจริง ฝนก็ยังตกอยู่นะคะ โอ้หน้าแล้งเนี่ยต้องเราต้องตัดอ้อยไปกินบ้างแล้วนะ อ้อย อ้อยแดงนะที่เอามาจาก เราไปทำบุญเก้าวัดเมื่อปีที่แล้วเนาะ ก็ได้ไป ทำบุญ เอาต้นอ้อยมาปลูกที่นานะก็ ขึ้นเต็มนาเลยนะคะจริงเนาะ ไป ก็นี่คือบรรยากาศเช้าๆ โคกหนองนาของเราโอ้น้ำเต็มท่อเลยนะคะจริง น้ำเต็มท่อ เห็นไหมคะ องค์ปู่คงจะเล่นน้ำชื่นฉ่ำ อืม นี่ไป โอ้ดอกไม้ กำลังจะขึ้นอีกแล้วฝีมือดาด้า ก็ทุกคนเนาะที่มาช่วยกันถอนหญ้า ป้าชาวบ้านก็มาถอนนะคะแล้วก็แอนก็มาถอน ดาด้าก็ถอน ปุ๊ย่าอาชิ มาช่วยกันถอนนะคะ นี่ค่ะ บริเวณรอบๆองค์ปู่ อืม ฝนตกชุ่มฉ่ำ นี่นะ น้ำเขาจะไหลมานี่เนี่ยก็จากคลองไส้ไก่นะไหลมานี่เลย มา อืม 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 นี่นะดู โอ้ ดูบรรยากาศยามเช้านะคะ ดูดาด้าทำอะไรอยู่ทางน้ำตรงนั้น โอ้ น้ำไหลแรงมาก นี่นะคะ ฝนตกไม่ต้องกลัวว่า ว่าน้ำจะท่วม อืม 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 นี่นะคะ อืม น้ำไหลแรงมากเลยสิ อืม โอ้โห อืม ดาด้าส่องอะไร ดาด้า ส่องอะไร ฮะ นี่นะคะ ฝนตก ทางน้ำออก โอ้นี่นะคะพี่ ว้าวน้ำไหล มาส่องอะไรตะคุ่มตะคุ่ม มาส่องอะไรตะคุ่มตะคุ่ม เหรอเจอไหม เหรอ ตัวใหญ่ไหม เหรอ กำลังเล่นน้ำได้น้ำเนาะ อืมนี่นะคือ
เดินทาง
พ่อของเราได้ทางได้เรื่อง
เดินทาง
นะคะจี
อืม
นี่นะคะ ปู่ปาริจิต
แต่ปลาดุกปลาช่อนปลาปลาหมอนะคะ
อืม
ปลาหมอมันกระโดด
ปลาหมอมัน ปลาหมอมันเก่ง
เออปลาหมอฝนตกแบบนี้มันไปได้เลยหรือว่าน้ำค้างเนาะ
อ๋อ
หรือว่าน้ำแห้งก็ตาม
อืม ไม่ได้หนูเพิ่งจะเอากล้องหนูมาใช้
อืมซื้อใหม่บอก
บ้าวนานไหลนานแล้วไม่ค่อยได้เอามาใช้อันนี้
โอ้มีหลายกล้อง
นี่นะคะ ไอ้นี่กลับกล้องได้อ่านี่นะคะ
อ๋อ
เอฟ ซี องค์ปู่ปาริจิต
ขอบคุณนะคะโอ้ยเนาะ
สวยงามมากอ๋อ
มัน มันอันนั้น
มันมันอะไร
ก็จะใส่นี้แล้วมันยากจังเลย
นี่นะคะ เอฟ ซี จ๋า โอ้ยฝนตก บรรยากาศก็ดีดีนะคะ เอฟ ซี
บรรยากาศดีมากนี่เมื่อกี้นี่มันก็ไม่ไม่เห็นตอนมันกระโดดแต่เห็นมัน
อ๋อ
เห็นมันเดินทางอยู่
เหรอ เหรอค่อยก็เห็นปลาหมอเยอะแยะเลยดิ
เออมันเดิน มันเดินไปฝั่งนี้
เป็นไงไปแล้ว
นะ
ปลา
เออปลาเยอะ เดี๋ยวเราตามขึ้นไป
นี่นะคะคือ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ ชาแนล จะพา เอฟ ซี ไปหาดูปลานะคะ
นี่นะคะ
เมื่อกี้เจอปลาแล้วแต่ว่าตั้งกล้องไม่ทัน เจอปลาช่อนตัวใหญ่
โอเค
ตัวตัวไม่ใหญ่นะตัวเล็กแต่ว่า มันกระโดดขึ้นมาจาก
นี่นะคะ เอฟ ซี เราก็เดิน ให้ เอฟ ซี ดูคลองน้ำไหลนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะว่าฝนจะตกน้ำจะท่วมนะคะคือเพราะว่า เอ่อ นี่นะคะ นี่นะคะ เอฟ ซี น้ำเยอะมาก โอ้ นี่นะคะคือ
เห็น
คลองน้ำไหลนะ น้ำไหลมาจาก ในนา โอ้ น้ำฝนน้ำมหาศาล นี่ค่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ